โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้อยู่ใน game Roblox กันแต่อย่างใดเนาะวันนี้เรามาอยู่ใน game LINE Rangers กันนะอ่า ก็ช่วงนี้เนาะมันมีเขาเรียกว่าโคลาโบใหม่ใช่ไหม ก็คือหมาศึกคนจนเทพเนาะ ซึ่ง รหัสที่ผมอยู่นะตอนนี้มันไม่ใช่รหัสของผมครับทุกคน มันเป็นรหัสของพ่อผมเอง ผมไปขโมยมาฮ่าฮ่าฮ่ามันเป็นรหัสของผมแล้ว ก็แน่นอนว่าเพชรมันเป็นหมื่น แต่ผมคง ผมคงไม่ใช้หมดแน่นอนนะครับ แล้วก็ขออนุญาตปิดเสียง game หน่อยนะ เพราะมันดังนะครับ ก็เอาเป็นว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนมันเก่งนะ หรือมันกาก แต่เอาเป็นว่าผมนั้นอยากได้บุดด้าอย่างแน่แท้แน่นอนเนาะ จริงๆก็เห็นศิวะนี่ก็น่าสนใจเหมือนกัน กูจะเปิดแม่งนั่นแหละไปทุกคนไปกันเลยดีกว่า เอาไงตั๋วไปกันไป อืม อืมเราเขาเรียกว่าล้างดวงไง อันนี้คือล้างดวง ถ้าเสียงแบบเสียง game ดังไปอันนี้ผมขออภัยด้วยนะ อ่า ผมขออภัยทุกคนด้วยนะ ไม่รู้ว่ามันเสียงแบบ เสียงมันจะดังขนาดนั้นไหมนะ อ่า พอดีผมอัดในโทรศัพท์นะครับ มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กดไปแล้ว กดไปแล้ว กูเกลือแน่นอนนะ game แนวนี้ อ่า ตากระพริบตาใส อ่า โอ้ย game กาชาแล้ว ใจหาย โอ้โห แม่งมาเป็นบ้องเลยพี่ไม้ โอ้ โห ตัวแม่ง โอ้โห เกิน โอ้ แต่ละตัว โอ้โห กู กูเริ่มเห็นแววแล้วจริงนะ เริ่มเห็นแววแล้ว เดี๋ยวเราเปิดสลับกันเนาะ เออ สลับกันสักกับตู้แล้ว ผมมีงบสักสามพันแล้วกัน เออ กู กูไม่กล้ากดทุกคน มันโคตรเกลือ โห เปิดมาอันแรกก็โดนพี่ไม้พันลำไปก่อนเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรามา ตาที่สองกันนะ อ่า รอบที่สอง โอ้โห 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 มหาเทพโพไซดอนเนี่ย เออ เนี่ย โพไซดอนไง แต่กูว่าโพไซดอนผิดตัวแล้วเนี่ย โอ้ เฮ้ย กู ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะทุกคน รู้สึกเหมือนแบบ เหมือน เหมือนจะเกลือ โอ้ยเป็นหมื่นเพชรนี่ไม่ออกสักตัวนี่เครื่องจริงนะเนี่ย โอ้โหเอ็ดเวิร์ดเอเลี่ยนเกย์ โอ้โห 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 โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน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  กูว่ามันแปลกๆจริงๆนะ เออมันมันมันเริ่มแปลกๆเดี๋ยวเรามาสุ่มตู้รวมไหมเออ กูว่าแม่งเริ่มแปลกๆแล้วกลิ่นกลิ่นมันเริ่มโชยแล้วนะ โหแม่งตัวเดิมเลยโอ้บูด้ามา ตัว ไม่รู้เก่งไหมด้วยเออ น่าจะเก่งละมั้ง แต่กลิ่นเริ่มโชยแล้วทุกคนโอ้โห กูว่า โอ้โหมูล มูลล่างโอ้โห แม่เจ้าเมตายุคโอ้โห โอ้ เมตายุคแบบ โอ้โห โอ้โห โอ้ทหารยามไหมเดี๋ยว เดี๋ยวกูทำใจไม่ได้ กูทำใจไม่ได้ ตู้ส้นตีนเลยเนี่ย โอ้ โอ้กู เดี๋ยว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  เช็คเปอร์เซ็นต์แป๊บนึง โอกาสออกตัว โคลาโบคือ สามเปอร์เซ็นต์ โอกาสออกคือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ตัวทั่วไปคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ใช่ไหม ศูนย์จุดแปด แต่มึงไม่ออก game เกมแม่งเกย์จริงๆโห กูสุ่มไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยทุกคน กูลืมนับ ทุกคนครับผมลืมนับช่างแม่ง ต้องได้สักตัวแหละวันเนี้ย โอ้โห กู อือหือ อือหือ อืมเน้นเน้น เออออกแล้วออกแล้วตัวหนึ่ง กูโดนไปกี่พันเนี่ยตัวเดียว สุ่มไปประมาณ โอ้โหโอ้โหใจหาย สุ่มไป อย่างละกี่รอบวะเนี่ยสี่นี่เกือบเกือบสามพันแล้วเนาะเออ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวผมสุ่มตู้เนี่ยอยากได้ชากะหรือไม่ก็แจ็คอะไรอีกสักตัวหนึ่งก่อนนะแล้วผมอาจจะพอนะเดี๋ยวจะดูก่อนถ้ามันได้ไวก็อาจจะเอาสองตัวนะเดี๋ยวขอดูดูก่อน คิดว่าไม่น่าได้ไวนะผม จริงๆตัวหนึ่งนี่เกลือมากนะเมื่อกี้ผมสุ่มไปแบบสองตู้เหมือนกันนี่ หลายพันนะหลายพันเลยอ่ะ เนี่ยมันออกอย่างเงี้ยมันออกปูธนบะคิงแคปเนี่ย แม่เจ้าไอ้เหี้ย คนขายติ่มซำโอ้ ตัวอะไรวะโคนี่ขี่ปลาเออปลาปลากระพง โอ้โหแม่เจ้า โอ้โห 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 โอ้ โอ้ หัวใจจะวาย ขอร้องละ game กูเฮ้ย ทำไมมัน มันเริ่มแบบ กูผมเริ่มกูกูใจนี้ใจคอไม่ดีแล้ว แม่ง มึงจะไม่มีแบบตัวใหม่แบบสามหกแปดดาวอันต้าหน่อยเหรอ อือหือดารุมะ ดิวเลอร์ โอ้ไอ้เหี้ยคนขายติ่มซำอีกแล้ว โอ้แม่งโอ้ โอ้นักเวทในตำนาน กูจะอ้วก กดแต่ละที ใจ ใจกับเหงื่อกูนี่ออกโอ้โห ใจคือหายวูบเลยอะ ผมสุ่มอีกสักสามรอบพอแล้วกันเนาะเดี๋ยวรวมรวมนี้ก็อีกสองรอบ ผมมึงมาทางร่างอัลต้าร่างธรรมดาเลยกูแบบโอ้โห เออ โอ้โหเฮียแดนแดเนียลผู้อัญเชิญเปลวเพลิง โอ้โหโคดี้พระคุม โอ้โหน้ำตกขึ้น เปิดลูกโป่งกูเป็นตัวตลกเลยทีนี้ หน้ากูซีดเลยตอนนี้ โอเคอีกสองรอบสุดท้ายแล้วกันเอ้ย สองรอบแล้วกันเนาะ นะเดี๋ยวพอแล้วเนาะ สองรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าหมดไปน่าจะรวมกันสามสี่พันแล้วแหละ คิดว่าถึงนะคิดว่าถึงจริง แม่งเอ้ยไซมอนแม่งมาครบทุกร่างเลยปะเนี่ย อมยิ้มกะโหลก <gasps> ผีโลกวิญญาณหลอน โอ้ต่อไม้ไอ้เหี้ยแม่งหลายต่อ โอ้โห โอ้ยเหี้ยแจกใบแดงกูอีก กูถามจริง โอเคครับอันนี้ก็ตาสุดท้ายแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้ผมรู้สึกแบบไม่ไหวจริงอันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวไปปั้นตัวละครกัน ตอนนี้คือ หน้าซีดครับหน้าซีดเลยซีด มันออกเป็นแบบเนี้ย ซีดแต่กูตอนกูซีดกับกูซีดโอ้โหมึงอีกแล้ว เบื่อหน้าจริงๆ เออสองตัวแจ็คกูอยู่ไหน โอ้โหแม่งนักท่องวิหาด้วย พี่เมะ หมด หมดไม่รู้สุ่มไปกี่รอบ ไม่รู้กูหมดไปกี่รอบกับไอ้ตู้นี่ ตู้ส้นตีนนี่เล่นกูไปเยอะมาก นะ คือรหัสนี้จริงเรียกว่ารหัสนี้คือพ่อผมเขาแทบไม่ได้เล่นแล้วนะก็คือแบบเหมือนกับฟาร์มเพชรเรารอไว้เพชรมันเลยเยอะนะสุ่มไปแม่งไม่ลดเลยดีแล้วดีแล้วที่ไม่ลด เอ่อ เอ่อต้องจัดเรียงตัวไหนวะ ระดับไม่ใช่ระดับกูมั่วละอ่ะกูมั่วอ่ะล่าสุดอ่ะ อ่ะกูมั่วละทีนี้ เอาเป็นว่าเนาะได้ชากะมาตัวหนึ่งนะครับเอ่อสองตัวสิอีกตัวอยู่ไหนนะ เอ่อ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 นี่สองตัวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเอ่อโฟอาร์มนะครับโฟอาร์มอยู่ไหนวะโฟอาร์ม โฟอาร์มกูไปไหนอะอ๋อ อ๋อเนี่ยโฟอาร์ม อ่าพระอิศวรนะฮะเออไม่ใช่พระพระอิศวรโอ้กูจะบ้าตายพระศิวะนะครับขออภัยนะครับเพราะนี่สมองผมแม่งเบลอหมดแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวก็ คลิปในวันนี้ผม พอพอพอไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับเพราะว่า เอ่อได้มาสองตัวแล้วอ่ะมันก็เป็นตัวละครที่ผมอยากได้ทั้งคู่เลยนะแล้วก็ แล้วก็แม่งเกลือแบบ คือแม่งเกลือแบบมึง เอากูสุดสุดประตูจริงๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาสุ่มกาชาตู้นี้ก็ก็คิดดีๆหน่อยละกันนะครับเพราะว่าก็สาหัสเอาเรื่องนะครับ โอเคนะครับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ตัวละครอาจจะจะต้องปั้นให้ดูไหมก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับอาจจะปั้นลงให้ลงคลิปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอีกทีแล้วกันนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ